สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการชงนมของ enfalac นะครับ สูตรหนึ่ง สูตรสอง และสูตรสาม มีความแตกต่างกันยังไง สวัสดีครับ วันนี้พบกับเภสัชรักบี้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆนะครับ ก็คือการผสมนมสำหรับเด็กนม enfalac นะครับ การชงนมของเด็กทารกที่ถูกวิธี สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับ ก็คือขวดนมครับสำหรับการชงนมของ enfalac นะครับ สูตรหนึ่งกับสูตรสองนะครับ ก็สำหรับท่านไหนรู้ก็รู้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ สูตรหนึ่งสูตรสองเนี่ยวิธีการผสมนะครับ ก็จะใช้ อัตราส่วนในการผสมคือหนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งออนนะครับหนึ่งช้อนคือหนึ่งช้อนเป็นไซส์นี้นะครับ นี่ นี่ครับ เห็นไหมครับเขาจะให้มาด้วยเวลาที่เราซื้อซื้อนมนะครับเขาจะให้มาด้วยนะครับ ก็คือหนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งออนนะครับ การผสมนะครับ การผสมคือยังไง การผสมก็คือ อ่าเราขวดมานะครับ แล้วก็ผสมผสมน้ำที่ต้มสุกแล้ว หรือเราสามารถใช้น้ำอ่าที่ทำการกรองนะครับ ที่สะอาดแล้วสามารถใช้ได้เลยเป็นน้ำเย็นนะครับ ไม่ใช่น้ำร้อนนะครับ ผสมเข้าไปก็อย่างตัวนี้เก้าออนก็ใช้นมผงอยู่ทั้งหมดคือเก้าช้อนนะครับหนึ่งต่อหนึ่งออนนั่นเองนะครับผม ปัญหาเองเนี่ยในการในการผสมนมที่ผิดนะครับ ก็คือว่าถ้าหากเราผสมนมที่ ใส่นมผงนี่มากเกินไปจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กครับ เด็กก็จะเกิดอาการท้องอืดครับอาจจะเกิดการท้องผูกเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าเด็กเนี่ย ได้รับนมอย่างกรณีว่าเราใส่น้ำเก้าออน แต่เราใส่นมแค่สี่มันจะเกิดอะไรครับ เด็กจะท้องเสียนะครับครับ อันนี้ผมก็จะให้เพื่อนๆดูว่ามันมันทำไมจะต้องมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อกับเรื่องการชงชงนมของเด็กนะครับ สูตรหนึ่งกับสูตรสองของ enfalac เองนะครับ ก็จะมีช้อนการใช้ช้อนที่เป็นรูปแบบนี้ครับ ส่วนสูตรสามครับสังเกตดูนะครับช้อนครับ ช้อนจะใหญ่กว่าอย่างชัดเจนครับผม สูตรหนึ่งสูตรสองนี้ผมก็บอกเพื่อนไปแล้วนะครับว่าชงเวลาชงนมคือหนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งออน แต่ถ้าเป็นสูตรสามนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ สูตรสามนี้จะใช้น้ำสี่ช้อนของตัวนี้นะครับ ที่มีขนาดความยาวมากกว่าปกติเนี่ยสี่ช้อนต่อน้ำหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ต้องชงให้ถูกต้องด้วยนะครับ สิ่งที่ผมมาพูดวันนี้คือว่าผมอยากให้เพื่อนชงนมให้ถูกต้องนะครับ ถ้าหากว่า พ่อแม่มือใหม่เนี่ยไม่ทราบว่าจะชงนมแบบไหน ผมแนะนำว่าควรจะอ่านที่ข้างกล่องให้ชัดเจนก่อนหรือทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเขามีวิธีการผสมนมยังไง เพราะว่าบางทีเองอ่ะการที่เราผสมนม แบบที่ตามความเข้าใจของเราสมัยเก่า หรือว่าแบบที่เราจำจำกันมาบางทีผิดนะครับ จะต้องอ่านเข้าใจ เพราะเขาจะมีอัตราส่วนการผสมที่ชัดเจนที่ข้างกล่องบอกอยู่แล้วนะครับผมก็จะทำให้เด็กเนี่ยได้รับนมที่ถูกต้อง แล้วก็ชงนมที่ถูกต้องครับ ผมเจอนะครับ ที่ผมอยู่หน้าร้านมาเนี่ยจะเจอปัญหาคือ เอ๊ะทำไม เด็กเนี่ยกินนมไปปุ๊บแล้วทำไมท้องเสียทำไมท้องอืดทำไมชงนมไปแล้วปุ๊บเด็กรู้สึกว่าเด็กนมตัวนี้ไม่เหมาะกับเด็กจริงๆอ่ะอาจจะไม่ใช่ที่นมครับอาจจะเป็นที่ปัญหาที่เกิดจากการที่พ่อและแม่เนี่ยมือใหม่เนี่ยไม่ทราบวิธีการชง แล้วก็จำต่อๆกันมาครับแล้วก็ชงแบบผิดๆจึงทำให้เกิดปัญหาสิ่งเหล่านี้ตามมาครับสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพ่อแม่มือใหม่นะครับ เจอผมคลิปถัดไปนะครับสำหรับเภสัชรักบี้กราบสวัสดีครับ